เอาละครับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรครับวันนี้จะเป็นวันที่เพาะลงเพาะด้วงกว่างช้างมานะครับตัวเมียขนาดเจ็ดสิบกว่านะครับไปผสมกับพ่อร้อยแปด อ่า สายบางเล็กนะครับเบียว อ่านี่ก็กินบีโป้อยู่นะตอนนี้ผมใช้ถังเพาะ ก็ ก็ไม่รู้ใหญ่มากเพราะว่านะ ก็ใส่แมทไปประมาณยี่สิบหน่อยๆลิตรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วนะ เออส่วนนี้ก็ ข้างๆนี่เฮอร์คิวลิสนะครับใช้ถังเล็กกว่าหน่อย แต่ใส่แมทไปประมาณสิบ สิบห้าสิบหกลิตรนะเฮอร์คิวลิสก็มุดไปลงวางไข่เรียบร้อย ก็ขุนเฮอร์คิวลิสมาก็เกือบเดือนนะตัวนี้ก็เช่นกัน แต่ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้รู้สึก ปกติผมไม่เคย ได้ตัวเมีย กวางอะไรพวกนี้มาเลยปกติเคยได้แต่ ตัวเมียเฮอร์คิวลิสนะก็คิดว่าใหญ่สุดแล้วแต่พอมาดูดีๆแบบ เมียกวางช้างนี่คือโคตร big เพราะปกติซื้อมาแต่ตัวผู้อย่างเดียวไงเออ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ มา บอกว่านี่ได้ได้ด้วงมาละ แล้วก็จะลงเพาะละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ส่วนที่คลิปร่องเก่าเนี่ยในคลิปก่อนหน้าเนี่ย บอกเลยนะว่าเพาะร้อนๆ เห็นละเห็นหนอนละ ไม่เห็นว่ามันผสมพันธุ์กันเมื่อไหร่ด้วย ก็ไปสืบข้อมูลอะไรมาเขาก็บอกว่า วางทิ้งไว้เปลี่ยนอาหารเดี๋ยวมันก็อันนั้นกันเองผมก็ไม่รู้นะก็ลอง ก็จะลองทำแบบนั้นปล่อยซะไว้สักครึ่งปี แล้วจะดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมนะ ก็ประมาณนี้เนาะอืม ก็ปล่อยเขากินไป หวังว่าคืนนี้เขาจะ เขาจะไปวางไข่นะครับส่วนแมทนี่ก็ ตอนแรกผมก็เอามานะ มาวางแล้วก็ ตากแอร์แบบเปิดแอร์แรงๆให้มันให้แมทน่ะ มันเย็นนะ สักแบบสามสามสามชั่วโมงได้ แล้วนี้ผมก็มาเปิดอีกรอบผมคิดว่ามัน แมทก็ไม่น่าร้อนเลยนะเพราะว่าตอนที่ผมทำผสมผมก็ใช้น้ำค่อนข้างเย็นนะ น้ำแบบไม่ใช่เย็นเจี๊ยบนะค่อนข้างเย็นนะ เออเหมือนน้ำลำธารเย็นก็วันนี้ก็จบคลิปประมาณแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมาดูกันได้หนอนไหม